แม่เป็นผู้สอบบัญชีสามารถเซ็นฝึกงานให้ลูกเพื่อยื่นชั่วโมงที่สภาในการเตรียมตัวสอบผู้สอบบัญชีได้ไหมคะผิดจรรยาบรรณไหมเพราะนามสกุลเดียวกันบุคคลธรรมดา สี่สิบวงเล็บแปด สามารถทำสัญญาเช่าแบบ leasing แล้วนำมาเป็นค่าใช้จ่ายได้หรือไม่ครับ หนูสั่งซื้อสินค้าบน ลาซาด้า มาขายต่อแต่ขอใบเสร็จรับเงินไม่ได้ก็เลยใช้บัตรเครดิตซื้อหนูควรทำอย่างไรดีคะถึงจะมีหลักฐานการซื้อที่สรรพากรยอมรับตอนนี้หนูจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์โดยใช้ Facebook จดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกหก แต่หนูมีอีกหนึ่งแพลตฟอร์มขายบน ลาซาด้า หนึ่งปีกว่าแล้วแต่ไม่ได้จดทะเบียนเลยหนูไม่กล้าจดหนูควรทำอย่างไรดีคะ แม่เป็นผู้สอบบัญชีสามารถเซ็นฝึกงานให้ลูกเพื่อยื่นชั่วโมงที่สภาในการเตรียมตัวสอบผู้สอบบัญชีได้ไหมคะผิดจรรยาบรรณไหมเพราะนามสกุลเดียวกัน ตอบตอบตรงๆก็ถือว่าผิดนะเพราะว่ามันขาดความเป็นอิสระนะครับในเรื่องของจรรยาบรรณ นะครับแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยจะจะเซ็นหรือเปล่านะครับสภาถ้าเราปฏิบัติงานจริงนะครับลูกเราก็ทำงานจริงๆเนี่ย นะครับก็ถือว่ามันมันก็ทำได้แหละนะครับแต่ถ้าตรวจกันในเรื่องของจรรยาบรรณจริงๆเนี่ยมันจะติดในเรื่องของความเป็นอิสระ นะครับก็ฝากคุณจิรพัฒน์ไปอ่านเรื่องความเป็นอิสระนะครับเพราะเป็นความเป็นขาดความเป็นความเป็นอิสระในที่นี้เนี่ยก็คือเป็นอิสระทั้งตัวเราเองทั้งบุคคลภายนอกมองมานะครับพอคุณแม่เป็นผู้สอบบัญชีแล้วเนี่ยเซ็นให้ลูกเนี่ยแม้ว่าลูกทำงานจริงฝึกงานจริงปฏิบัติงานจริงแต่คนภายนอกก็เอ๊ะสงสัยมีข้อสงสัย นะครับข้อสงสัยเนี่ยมันอยู่ในจรรยาบรรณว่าขาดความเป็นอิสระนะครับก็ฝากไปดูเรื่องจรรยาบรรณนะครับถ้าให้ตอบตรงนี้ก็ถือว่าผิดจรรยาบรรณครับ บุคคลธรรมดา สี่สิบวงเล็บแปด สามารถทำสัญญาเช่าแบบ leasing แล้วนำมาเป็นค่าใช้จ่ายได้หรือไม่ครับก็สามารถถือเป็นรายจ่ายได้นะครับแสดงว่าคุณมีเงินได้ สี่สิบวงเล็บแปด แล้วหักค่าใช้จ่ายตามจริงนะครับก็ยกมาตรา หกสิบห้า ทวิวงเล็บสองมาใช้ได้ไม่ว่าในรูปของค่าเสื่อมราคาหรือเรื่องของการเป็นรายจ่ายไม่เกิน สามหมื่นหกพัน บาทนะครับก็ถ้าเราเอารถคันนั้นมาใช้ในกิจการก็สามารถเป็นรายจ่ายได้ครับ หนูสั่งซื้อสินค้าบน ลาซาด้า มาขายต่อแต่ขอใบเสร็จรับเงินไม่ได้ก็เลยใช้บัตรเครดิตซื้อหนูควรทำอย่างไรดีคะถึงจะมีหลักฐานการซื้อที่สรรพากรยอมรับขายของออนไลน์บุคคลธรรมดาค่ะ ก็หนูก็ใช้ ใบเสร็จ นะครับในเมื่อไม่ได้ใบเสร็จคุณมีใบสั่งซื้อบน ลาซาด้า ก็ปริ้นใบสั่งซื้อมาแล้วก็การจ่ายชำระด้วยบัตรเครดิตก็แนบบัตรเครดิตที่สั่งจ่ายไปนะครับก็ถือว่าเป็นหลักฐานในการซื้อเป็นต้นทุนเราได้แล้วถ้าเรามีการขายสินค้านั้นก็หลักฐานที่จ่ายเนี่ยถือเป็นต้นทุนแม้จะไม่ได้ใบเสร็จจาก ลาซาด้า นะครับก็ปริ้นนะครับไอ้คำสั่งซื้อแล้วก็ปริ้น นะครับไอ้สลิปที่จ่ายไปให้มันประกบกันนะครับก็ถือว่าเป็นหลักฐานที่สามารถพิสูจน์ต่อเจ้าหน้าที่ได้นะครับ ตอนนี้หนูจดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์โดยใช้ Facebook จดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนา สองห้าหกหก แต่หนูมีอีกหนึ่งแพลตฟอร์มขายบน Lazada หนึ่งปีกว่าแล้วแต่ไม่ได้จดทะเบียนเลยหนูไม่กล้าจดหนูควรทำอย่างไรดีคะถ้าไม่จดจะดีไหม แต่หนูค้าขาย ส่งแบบยื่นภาษีทุกปีนะคะหักแบบเหมาจ่าย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตอบคุณอภัสรานะครับตอนนี้นะครับการขายบนออนไลน์เนี่ยนะครับกฎหมายบังคับว่าจะต้องจดทะเบียนพาณิชย์ฉะนั้นไอ้อันแรกที่จดเมื่อวันที่สิบเจ็ดมีนาเนี่ยอันนี้ถือว่าทำถูกต้องนะครับส่วนที่ยังไม่ได้จดผมก็แนะนำว่าคุณไปจด นะครับคุณไปจดก็ไม่เป็นไรก็เริ่มจดตอนนี้เลยที่จริงมันต้องจดภายในสามสิบวันนะครับภายในสามสิบวันนับแต่ประกอบการเราก็ไปจดตอนนี้เราก็บอกเราเพิ่งเริ่มประกอบการนะครับก็รีบไปจดซะนะครับเพราะว่าถ้าไม่จดมันจะมีโทษนะครับปรับไม่เกิน สองพัน บาทและปรับอีกวันละร้อยจนกว่าจะทำให้ถูกต้องนะครับเราก็ไปจดซะตอนนี้เลยนะครับแนะนำเพราะว่าในมุมภาษีเนี่ยคุณอภัสราก็ยื่นแบบทุกปีอยู่แล้วนะครับโดยหักเหมาแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ